สวัสดีครับ ผมKAN Rubikครับ วันนี้ครับผมก็จะมา ทำการรีวิวรูบิกครับ อันนี้มันไม่ใช่รูบิกธรรมดารูบิกที่เราเล่นทั่วไปก็คือ3x3นั่นเอง แต่รูบิกนี้ มีความที่ แบบว่ายังไงไม่รู้อะมันเป็นรูบิกยาวๆครับประเภทหนึ่งครับ อันที่ผมจะมารีวิวก็คือรูบิกนี่ครับ อู้ ร่วงมาดูจากหลังคาหลังคาหมด และนี่คือรูบิก moyu snake cube เนี่ยครับ ดูนะเป็นสีพาเทลนะครับสีพาเทล ซึ่ง ถ้าเราเล่นอันมักอันสมัยก่อนๆแล้วก็เป็นอันสมัย10 บาทนะ อันละ10 บาทอะอันละ5 บาทเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับ ผมก็เคยซื้อเนี่ยจากหน้าโรงเรียนครับ ก็ไม่ค่อยดีครับติดติดขัดนะครับ อันนี้ก็ดีมาขึ้นหน่อยครับ ผมแกะดูด้านในกันครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรูบิกนะครับ แล้วก็ ในก็จะมีคู่มือครับ พวกรูบิก ประเภทงูเนี่ย มันมีคู่มือให้ด้วยนะครับ ว่าให้เราทำยังไงบิดยังไง เช่นมันมีบอกว่าให้ทำรูปต่างๆครับเนี่ย ดูเลยว่ามีรูปอะไรน่ะ น่าจะอันนี้น่าเป็นรูปเหมือนรูปค้อนมั้งไม่รู้ ก็งงงรูปไปนะ ในรูปคนรูปยีราฟอะไรมันมีหลายรูปครับอันนี้การทำเป็นวงกลมครับ เป็น เรียกง่ายอาจทำเป็นไข่งูครับ คู่มือก็มีประมาณนี้ กล่องก็สวยงามครับ โอเคต่อไปไปดูตัวที่รูบิกนะครับรูบิกก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีสีที่พาสเทลครับ ลองบิดกันเลยครับ มันก็ลื่นนะครับ มันก็ดีครับ มันไม่ฝืดนะครับ ไม่ได้ลื่นหรอก แต่มันเล่นดีครับ ผมเนี่ยนะตอนนี้ผมก็เอาเนี้ยเล่นทุกวันครับ ฟินเลย เอามา เล่นเล่นเล่น พอเราได้ ต้องยืดเป็นเส้นตรงครับ ยืดเส้นตรง แป๊บนึงครับ เนี่ยครับยืดเส้นตรง ยืดเป็นเส้นตรงยาวๆเลย เส้นตรงครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นรูป หมากันครับ ง่ายๆครับหมา ทำเป็นรูปหมา ทำเป็นรูปหมาก็ ง่ายๆครับ เดี๋ยวมันต้องมีหางด้วยไม่ใช่เหรอหมา หมาต้องมีหาง แต่ผมไม่มีหางหมาผมอะ แป๊บในนี้อาจจะมีบอกครับว่ามันมีรูปหมาไหม ถ้าไม่มีหมาผมจะทำเป็นรูปนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ อันนี้ก็ครับรูปเนี่ยคือตัวเหมือน นกยูงอะ เราก็จะดูคู่มือไปครับ เขาก็ทำไปครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ทำให้เราครับให้เรา ยากไม่เอาละ ต้องทำเป็นรูปหมาเหมือนเดิมดีกว่า โอเค งั้นเราต้องเอาหางขึ้นนะเพื่อเป็นการทำหาง มันต้องทำเท้าก่อนไม่ใช่เหรอ นี่ บิดตัวลงไป เปิดไฟได้นิดนึง บิดตัวบิดตัวบิดหน้าบิดหลัง ผมว่าไม่ใช่แหละ เอางี้ดีกว่าผมทำเป็นลูกวงกลมดีกว่า เป็นลูกบอลครับ ทำได้แล้วเราทำได้เราเล่นรูบิกได้ นี่มาทำครึ่งครับครึ่งของวงกลมครับ นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆผมก็รู้ครับตั้งแต่ใหม่ๆที่ผมเคยเล่นรูบิกงูมาก่อนนะผมทำไม่ได้แน่นอนครับ คือตอนนั้นเพิ่งเริ่มเล่นรูบิกเป็นวันแรกมั้ง ผมเลยซื้อรูบิก ไอ้รูบิกนั้นมาเกาะรูบิกงูนั้นเพิ่งซื้อมาเล่นเล่นๆเฉยๆนี่รู้สูตรแล้วก็แก้ตามสบายนะ นี่ผมแก้ไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอน แก้ไปทีละขั้นตอนจนกว่ามันจะเสร็จ จบแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ หักมา นี่ครับ ได้แล้วครับ ไข่งู <coughs> ไข่งู นี่ สวยมากครับ เป็นลูกบอลครับ แล้วทีนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ผมก็ ผู้ติดตามจะ100แล้วครับ ก็คือเพื่อกดกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย